นาฬิกาโอเรียน โอโตเมติก ใช้เครื่อง 46K40 เปิดฝาหลังโดยการขันเกลียวครับ เจ้าของนะครับทำเม็ดมะยมหลุดกระเด็นออกมาเลยนะครับ หักในหมดเลยครับ ต้องถอดเช็คแล้วครับ พวกคอไก่พวกอะไรจะเสียหายหมดครับ การถอดเม็ดมะยมนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะเหมือนกับนาฬิกาไซโก้ครับ จะสาธิตให้ดูนะครับดึงมะยมออกมาก่อนนะครับ ดึงมะยมมาจะเห็นลิ้นนะครับโผล่มาตรงนี้นะครับนี่ กดเข้าไปครับลิ้นจะยุบลงไปนะครับตรงนี้ แล้วสังเกตดูนะครับถ้าดึงเม็ดออกมาครับ จะมีลิ้นโผล่มาตรงนี้นะครับ ให้ใช้ไขควงนะครับ กดตรงลิ้นครับ กดตรงลิ้นตรงนี้เบาๆนะครับ กดให้บุ๋มลงไปนิดหน่อยพอครับ ค่อยๆดึงเม็ดมะยมออก กดให้ลิ้นยุบลงไปนิดหน่อยพอครับ แล้วดึงเม็ดมะยมออกมาครับ ทำการไขน็อตลูกตุ้มตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตนะครับ ไขน็อตลูกตุ้มออกแล้วไขน็อตยึดตัวเรือนออกครับ น็อตยึดตัวเรือนออก ยกลูกตุ้มออกมาครับ ยก แหวนล็อกตัวเรือนออกมาครับ แล้วทำการไขน็อต ชุด automatic ครับก่อนที่จะถอดทำการใดๆนะครับต้องปล่อยลานซะก่อนนะครับ ไขลานดูนะครับ โอเรียนเรื่องนี้จะลานจะต้องใช้ ไขน็อตตรงบนจานกระปุกลานครับ ไขแล้วตัวไหนกลับไปล็อกลาน จับเอาไว้ครับแล้วคลายลานให้หมดครับอย่าให้กลับไปล็อกลานแล้วคลายลานให้หมดครับ แล้วไขน็อตออกครับ เมื่อทำการปล่อยลานแล้ว ไขน็อตออกนะครับ นำตัวจักรทุกตัวนะครับออกมา ทำความสะอาด โดยยกแผ่นทับ ตัวจักรออกนะครับ แล้วยกจักรคอออกมาครับ เตรียมใส่ภาชนะ ทำการล้าง และทำการเปลี่ยนแกนไขแกนมะยม ที่หักและหลุดออกมาหมดทั้งหมดทั้งชุดนะครับ นาฬิกาโอโตเมติกนะครับ ตัวจักรที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ 3-4 ตัวตรงนี้ 1 2 3 นะครับปุกลานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ชุดโอโตเมติกนะครับ ถอดตัวจักร วิออกมาครับ ใส่ภาชนะเตรียมล้างครับ จากวิจากเหล็ก จากคอม้านะครับ กระปุกลานนะครับถอดออกมาทำความสะอาด ให้หมดนะครับ กระปุกลานโอเรียนรุ่นนี้นะครับ การถอดกระปุกลาน ฝากระปุกลานนะครับ ให้ไขควงคมๆนะครับจิกตรงนี้นะครับ จิกแล้วทำการงัดฝาออกครับ นี่ครับ ทางด้านนี้นะครับ ทำการถอดรางออกมาล้างให้เรียบร้อยนะครับสกปรกครับนี่ เตรียมใส่ภาชนะครับ ตัวจักรใส่ภาชนะ ทำการล้างตัวจักรทุกตัวนะครับให้สะอาดนะครับ ปัดตัวจักรทุกตัวนะครับปัดไปครับล้างไป เมื่อล้างตัวจักรทุกตัวสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะครับ จากนี้นะครับเวลาล้างนี่หมุนไปนะครับหมุนให้สะอาด แล้วดูครับตัวจักรตัวไหนยังไม่สะอาด เอามาล้างให้สะอาดครับแม้กระทั่งแท่นเครื่องนะครับ เมื่อล้างตัวจักรและแท่นเครื่องเรียบร้อยแล้ว ต้องหยอดน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันตามรูทับทิมนี่นะครับ ตามทับทิมนี่เราต้องใส่ตัวจักรนี้ไปครับหยอดตรงด้านนี้ครับ ตามรูทับทิมทุกรูนะครับ แล้วมาดูการประกอบกันครับ ล้างตัวจักรล้างลานเรียบร้อยใส่ลานเข้าไปเรียบร้อยนะครับปิดฝากระปุกลานเข้าไปนะครับ ปิดฝากระปุกลานเข้าไป ปิดให้สนิททุกด้านนะครับ กดให้สนิทนะครับ ตรวจดูนะครับด้านไหนไม่สนิท กดลงให้สนิทนะครับ แล้ววางกระปุกลานลงไปในตำแหน่งนี้ครับ แล้ววางสปริงล็อกลานเข้าไปครับ สปริงล็อกลาน วางให้เข้าตำแหน่งนี้ครับ แล้ววางจักรตัวใหญ่เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ วางคว่ำด้านยาวลงนะครับ จักรตัวใหญ่นะครับ และจักรวินาทีครับ จักรตัวใหญ่และจักรวินาที แล้วตามด้วยจักรเหล็ก จักรเหล็กเอาด้านสั้น เอาด้านแกนสั้นลงนะครับจักรเหล็กนะครับ วางให้ลงตำแหน่งนี้ครับ เมื่อวางตัวจักรเข้าที่แล้ว ก็ตามวางด้วยแผ่นทับตัวจักรนะครับ สปริงหลุดนะครับ สปริงล็อกลานหลุด ใส่สปริงล็อกลานก็ไม่ใหม่นะครับ ใส่แผ่นทับตัวจักรเข้าไปแล้วนะครับ จัดตัวจักรทุกตัวนะครับให้เข้าตำแหน่งนะครับ โดยการค่อยๆเคลียร์นะครับ มือซ้ายกดที่แผ่นทับตัวจักรไว้นะครับ ค่อยๆเคลียร์ตัวจักรให้ตรง เคลียร์ตัวจักรให้ตรงและตัวจักร ก็จะเข้าตำแหน่งได้เองครับ ถ้าตัวจักรเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ เราเคลียร์กระปุกลานนะครับตัวจักรก็จะวิ่งทุกตัวนะครับจะวิ่งหมุนไป หมุนตามมันไปทุกตัวครับ และทำการล็อก ไขน็อต ล็อกแผ่นทับตัวจักรเอาไว้ ด้านนี้ครับ1ตัวก่อนครับ แล้วใส่จานบนกระปุกลานเข้าไปครับ วางให้ตรงเหลี่ยมนะครับ มันจะมีเหลี่ยมเว้าอยู่นิดนึงครับ สังเกตดีๆจะเห็นเหลี่ยมเว้านะครับ วางจานบนกระปุกแล้วก็ไขน็อตบังคับไว้1ตัวครับ โอเรียนรุ่นนี้จะช่วยไขลาน ด้วยเม็ดมะยมไม่ได้ ครับ ต้องไขน็อตบนกระปุกนี้ เป็นการเข้าลานได้อย่างเดียวครับ การไขลานเข้าไปดูนะครับด้วยการหมุนน็อตบนกระปุกตัวนี้นะครับ ตัวจักรนะครับจะต้องหมุนไปทุกตัวนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับ นี่ ต้องหมุนทุกตัวนะครับ เมื่อตัวจักรหมุนทุกตัวดีแล้ว ใส่คอม้าเข้าไปเลยครับ ใส่ตัวคอม้าเข้าไปครับ คอม้าตัวนี้ เอาด้านยาวลงนะครับคอม้าตัวนี้นะครับ เอาด้านยาววางลงไป ด้านแกนยาวนะครับ วางให้ลง รูทับทิมตัวนี้นะครับ วางให้ลงรูทับทิมนะครับ ให้ลงตัวล่างก่อนนะครับแล้วตัวบน เดี๋ยวค่อยใส่จานบังคับ ไว้ครับ แล้วใส่แผ่นบังคับคอม้าเข้าไปนะครับ แล้วจัดคอม้าให้ลงตำแหน่งนะครับ เคลียร์ ให้ตัวตรง เมื่อลงตำแหน่งจะเคลียร์ซ้ายขวาได้ครับ แล้ว ก็ใส่น็อตบังคับไว้ครับ เมื่อวางแผ่นทับ บังคับคอม้าไว้แล้ว จัดคอม้าให้เข้าตำแหน่งนะครับ เมื่อคอม้าเข้าตำแหน่งเรียบร้อยเคลียร์ดูนะครับ มันจะดีดซ้ายขวาได้เองได้นะครับ ลองไขลานดูนะครับไขลานช่วย โดยการไขลานบนน็อตบนกระปุกครับ แล้วเคลียร์คอม้าดูนะครับ คอม้าจะดีดไปเองนะครับ เราเคลียร์เบาๆนะครับ เมื่อคอม้า เข้าที่แล้วนะครับ เคลียร์ดูแล้วดีดเองได้แล้วนะครับ ก็วางตัวจักรกอกตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยครับ จักรกอกตัวนี้นะครับ จะมีทับทิมนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ ทับทิมสีแดงๆนะครับ มองได้กล้องขยายนะครับ ต้องวางทับทิมนี่นะครับให้เข้าง่ามคอม้าตรงนี้เลยนะครับ คว่ำลงนะครับแล้วทับทิมสอดเข้าไปให้เข้าง่ามนะครับ ถ้าหากว่าทับทิมเข้าง่ามเรียบร้อยนะครับ ตัวจักรกอกตัวนี้จะทำงานได้เองเลยนะครับ โดยการถีบของคอม้า คอม้าจะถีบจากตัวนี้ให้วิ่ง ทำงานได้เองครับ นี่ครับ คือใส่เข้าไปแล้ว จักรกอกทำงานได้แบบนี้ก็แสดงว่า เข้าที่เรียบร้อยครับ เมื่อเข้าที่เรียบร้อยครับ ขันน็อตไว้ครับ เมื่อจักรกรทำงานได้เรียบร้อยแล้ว ก็ จัดตัวจักร automatic นะครับ นำจักรละเอียดของ automatic นะครับ สอดให้เข้าง่าม หนวดกุ้งนะครับ ให้หนวดกุ้ง ทำการหนีบ ตัวจักร automatic ตัวละเอียดตัวนี้ครับ ให้หนวดกุ้งหนีบเอาไว้นะครับ เมื่อใส่เข้าที่ก็วางเข้าไปในตำแหน่งได้เลยครับ วางลงไปด้านนี้เลยนะครับ ถ้าหนวดกุ้งยังเกี่ยวไม่ดี ก็เขี่ยหนวดกุ้ง ให้เข้า หนีบตัวจักรละเอียดไว้ครับ ค่อยใช้เข็มนะครับ เขี่ยหนวดกุ้งนะครับ ให้เข้า ให้ง่าม เข้าเกาะตัวจักรละเอียดไว้ครับ แล้วลองไขลานดูนะครับ ลองไขลานดู ให้แน่ใจว่า หนวดกุ้ง บังคับเข้าไปใน ตัวจักรละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตครับ การถอดและประกอบโอเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามไว้นะครับคลิปหน้านะครับจะมี คลิปใหม่ๆนะครับมา สอนให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้กันอีกครับ